สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในเดือนเมษายนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับประเทศไทยก็คือมีวันสงกรานต์นะครับเรียกว่าเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทยในปีนี้จะมีการเฉลิมฉลองนะครับวันสงกรานต์คือวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับและวันเถลิงศกเปลี่ยนศักราชใหม่เป็นปีเถาะนะครับก็คือ วันที่ สิบหก เมษายนนะครับจุลศักราชก็เป็น หนึ่งสามแปดห้า ด้วยนะครับและมีเหตุการณ์สำคัญพิเศษมากๆสองเหตุการณ์เลยนะครับหนึ่งก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตทุกชีวิตเลยนะครับจะมีการย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันสงกรานต์และมีคุณภาพนะครับเป็นถึงมหาอุดเลยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยมหาอุดเรียกว่าเป็นจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตานะครับโดยเฉพาะชาวลัคนาสิงห์เนี่ยดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะครับโคจรมาเป็นมหาอุดด้วยฉะนั้นก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับและเหตุการณ์ที่สองครับเป็นเหตุการณ์สำคัญพิเศษมากๆเนื่องจากดาวพฤหัสนะครับเป็นประธานสุภเคราะห์นะเป็นประธานเลยนะครับของความสุขความสมบูรณ์ต่างๆจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีนะครับดาวพฤหัสเนี่ยก็จะย้ายมากลุ่มลัคนาชาวเมษนะชาวราศีเมษเนี่ยดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์เนี่ยเวลาที่มากลุ่มลัคนาแล้วเนี่ยนะครับก็บางคนก็ได้ซื้อบ้านซื้อรถแต่งงานมีความสุขความบริบูรณ์สำเร็จสมปรารถนาเพราะเป็นดาวประธานสุภเคราะห์เข้ามานะครับกลุ่มลัคนาแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากให้ชาวเมษเนี่ย คิดดีอย่างเดียวบวกอย่างเดียวเนื่องจากมีหลักการทางโหราศาสตร์นะครับที่เรียกว่าปัสสาวะชีโวคำว่าปัสสาวะชีโวเนี่ยครับในทางโหราศาสตร์จัดว่าเป็นเกณฑ์คลาดที่อันตรายนะคำว่าปัสสาวะคืออะไรก็คือราศีที่มีรูปเป็นสัตว์สี่เท้าก็มีเมษนะครับพฤษภและก็สิงห์สามลัคนาเนี้ยถ้ามีดาวพฤหัสเข้าไปกุมลัคนาเนี่ยถือว่าเข้าหลักเกณฑ์ที่เรียกว่าปัสสาวะชีโวถ้าใครนะครับในปีจรนั้นก็คือปี สองห้าหกหกเนี้ย ดาวพฤหัสนะในดวงชะตาเป็นดาวเกี่ยวกับสุขภาพแล้วโคจรเป็นกาลกินีด้วย อันนี้ถือว่าอันตรายมากเลยแทนที่จะเป็นเรื่องดีอย่างเดียวคราวนี้อาจจะป่วยหนักติดเตียงได้เลยทีเดียวนะครับตรงนี้ฉะนั้นมีหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เราต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับอาจารย์ก็ให้ความรู้ไปด้วยแล้วดาวพฤหัสนี้นะครับพอมาอยู่ ที่ลัคนาเมษเนี่ยถือว่าเป็นราศีทวารด้วยก็จะเกิดเกณฑ์พิเศษขึ้นมาอีกนะครับร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะฉะนั้นหลังจากวันที่สิบสี่เมษายนเป็นต้นไปนะครับนับไปประมาณสามสิบวันเนี่ยก็จะเกิดเกณฑ์พิเศษที่เรียกว่าจันคุรุสุริยาขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะมีคนที่มีบุญญาธิการมีบุญวาสนานะมาเกิดบนโลกมนุษย์ฉะนั้นถ้าใครที่มีลูกจะคลอดในช่วงเวลานี้นะก็สามารถมาดูฤกษ์ได้นะครับว่าวันไหนเป็นจันทรุสุริยาฤกษ์เกิดผ่าคลอดออกมาซึ่งอาจารย์ก็ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับใครที่สนใจก็ไปดูคลิปหรือติดต่อมาที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว ได้เลยนะครับส่วนใครที่กังวลว่าเอ๊ะเราไปเข้าหลักเกณฑ์คลาดที่อันตรายไหมโดยเฉพาะชาวลัคนาเมษเนี่ยนะครับท่านก็ติดต่อ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว นะครับมาเช็คตรวจดวงชะตาประจำปีมาเช็คดวงของตัวเองนะครับว่าปีจรปีนี้ดาวพฤหัสแทนที่ว่าจะดีเนี่ยเป็นอะไรกันแน่เพราะดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะมีความพิเศษมากเลยแล้วเกณฑ์จันทรุสุริยาเนี่ยสามปีนะครับจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็ต้องมาเช็คกันในรายละเอียดว่าเอ๊ะของเราออกมาแล้วจะดีหรือไม่ดีกันแน่ออกมาแล้วมันจะเสียไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ต้องมาเช็คกันนะครับตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะใครยังไม่ได้ตรวจว่าพอเป็นปีเถาะแล้วชีวิตจะดีขนาดไหนก็ต้องมาตรวจกันเนื่องจากว่าดาวใหญ่ก็ย้ายกันครบแล้วนะครับตั้งแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายวันที่หนึ่งมีนานะดาวมฤตยูย้ายวันที่แปดมีนาคราวนี้ก็เหลือดาวพฤหัสนะครับย้ายวันที่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีนะครับแล้วคนที่จะ เข้าหลักเกณฑ์ต่อไปก็คือ พฤษภนะปีหน้านะต้องเป็นปีหกเจ็ดเนี่ย พฤษภจะโดนสองเด้งเลยนะมีเกณฑ์ปัสสาวะชีโวแล้วก็มีดาวมฤตยูกุมลัคนาอยู่ด้วยเพราะดาวมฤตยูนี้ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ถือว่าเป็นดาวที่เป็นภัยอาเพศนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความตายฉะนั้นถ้าเราเช็คกันล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าวางแผนก่อนล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะชาวพฤษภก็วางแผนล่วงหน้านะ ปีสองห้าหกดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ และในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มีจัดโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับอาจารย์จะเปิดคอร์สสอนหลักสูตรสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับจะสอนกันในวันที่ หก เจ็ด แปด เก้า เมษายนนี้นะครับที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับใครที่สนใจอยากไปปฏิบัตินะอาจารย์จะถ่ายทอดวิชานะครับที่อาจารย์ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่พระครูโรคอุดรนะก็จะถ่ายทอดในแนวทางของท่านนะครับให้ทุกคนได้ฝึกฝนในแนวทางที่ถูกต้องกันนะครับเพื่ออย่างน้อยก็แก้ทุกข์ตัวเองแก้กรรมตัวเองนะใครสนใจก็ติดต่อที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับรับจำนวนจำกัดนะครับ ลัคนาธนูเมษายน สองห้าหกหก นะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสนะครับ ข่าวดีก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยจะมีการย้ายราศีนะครับมาอยู่ที่ภพปุตตะนะและมีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับแล้ววันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปอีกดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศีได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับดาวพฤหัสเป็นราชาโชคดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดและเป็นคู่มิตรกันอีกนะครับ เรียกว่าจะช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาของชาวลัคนาธนูเนี่ยนะมีโชคนะและก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปสู่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าจะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนาเลยนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระเสาร์ตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยก็มีการโคจรอยู่ที่ภพสหัชชะชาวลัคนาธนูเนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้สร้างเงินจากงานในเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะใครที่ยังไม่มีอาชีพเสริมรายได้เสริมยังไม่มีอาชีพสำรองยังไม่มีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพให้รีบหาเลยนะหาทำเลยเพื่อที่จะได้เม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนมากมายนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะชาวลัคนาธนูมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนานะครับได้เม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะแล้วเมื่อได้เม็ดเงินมาแล้วก็เอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดนะครับจะทำให้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนทางการเงินได้ในอนาคตให้สุขใจได้ทีเดียวเลยนะครับ เรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาธนูในเดือนนี้สามารถลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับก็ให้ชาวลัคนาธนูเน้นอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการแพทย์นะเทคโนโลยีการแพทย์พวกนี้จะทำกำไรได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคริปโตเคอเรนซีนะครับใครที่อยากออมในสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็ให้เลือกลงทุนสกุลเงินที่มีชื่อเสียงนะครับฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะทำกำไรได้ดีทั้งแบบระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ใครอยากเริ่มต้นหาอะไรทำนะครับธุรกิจส่วนตัวหรือสร้างแบรนด์ตัวเองหรือไปซื้อแฟรนไชส์เขาเนี่ยนะครับก็ให้มองหาธุรกิจที่ supply ต่อเนื่องได้นะครับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหารก็ได้ที่เราส่งวัสดุอะไรต่างๆนะครับหรือธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่มีทิศทางที่ดีทีเดียวนะครับในเดือนนี้
ตามหลักเทวกำเนิด บุคคลผู้ใดจุติเกิดบนโลกมนุษย์ จะมีเทวดานพเคราะห์เข้าครองเรือนเกิด ซึ่งเราเรียกว่าเทวดาประจำตัว เข้าเสวยอายุ และจะเริ่มดูแลเราตามกำลังวันของเทวดานพเคราะห์แต่ละองค์ และเมื่อดำเนินชีวิตไปในแต่ละปีอายุที่เพิ่มขึ้น ก็จะมีเทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกหมุนเวียนเปลี่ยนไปถึงแปดองค์ ดังนี้ เทวดาพระอาทิตย์ เทวดาพระจันทร์ เทวดาพระอังคาร เทวดาพระพุธ เทวดาพระพฤหัส เทวดาพระศุกร์ เทวดาพระเสาร์ เทวดาพระราหู โดยในบางปี เทวดานพเคราะห์แทรกให้คุณมาก ก็จะสำเร็จสมปรารถนาโดดเด่น และในบางปี เทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกก็ให้โทษ ทำให้เกิดปัญหาทุกข์ระทมแสนสาหัส ตามหลักวิชาโบราณ การแก้เคล็ดดวงชะตา ตามปีอายุจร มักเริ่มทำกันเมื่อเถลิงศก เปลี่ยนศักราชใหม่ในแต่ละปี จะเป็นการเสริมกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณ และลดกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้โทษ โดยการผูกดวงวิเคราะห์เทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณและให้โทษ พร้อมวิธีและพิธีแก้เคล็ด แก้ไขเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หากดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามดวงชะตากำเนิดของแต่ละบุคคล สนใจแก้เคล็ดดวงชะตาตามปีอายุจร ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
การงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเดือนนี้เนี่ยจะมีการเดินวิปริตตั้งแต่กลางเดือนเมษาเป็นต้นไป ดาวพระพุธจะมีการพักองศานะครับในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเดินถอยหลังพอการเดินถอยหลังในเรื่องการงานเนี่ยนะเชื่อว่าชาวลัคนาธนูเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานประจำเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่องานนะเบื่อในสิ่งที่มันเป็นมามันซ้ำๆทำลูปลูปเดิมๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกเมื่อดาวพฤหัสนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไปนะให้เริ่มคิดใหม่ทำใหม่วางแผนใหม่อย่างเงี้ยนะครับมันจะมาช่วยส่งเสริมขบวนการการทำงานให้ต่อยอดให้เกิดการความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะจะหายเบื่อนะครับสิ่งที่เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อมันก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นและให้มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมการขอความร่วมมือการประชุมร่วมอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วมันก็จะส่งเสริมดวงชะตาการงานนะครับให้ดีทีเดียวนะ ความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยครับรักใคร่หวานชื่นกันดีนะครับหรืออาจจะมีอะไรเบื่อๆกันบ้างก็หากิจกรรมนะครับที่จะช่วยให้ความรักเราดีขึ้นไปเที่ยวด้วยกันไปทำบุญเดินทางไปสังสรรค์ให้ผ่อนคลายนะครับอย่างนี้นะก็จะเสริมความรักของเราได้ดีส่วนคนไม่มีคู่เนี่ยนะครับเรียกว่าจะมีโอกาสได้พบเจอได้พูดคุยมีเพื่อนคุยคลายเหงาแต่ในเดือนนี้อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆคุยกันไปก่อนนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนโดยเฉพาะวัยทองทั้งหญิงทั้งชายฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาธนูให้ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาและก็อุทิศบุญสามห้าแปดนะครับใครที่ทำไม่เป็นเนี่ยอาจารย์ก็มีคลิปอยู่แล้วนะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมไปกดที่ playlist นะครับแล้วก็เลือกธรรมะธรรมนิมิตไปดู อี พี ที่แปดนะครับไปฝึกทำกันในแต่ละวันทำให้จิตใจเนี่ยมันผ่องใสและอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ถูกต้องนะครับเลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับใครจะนำไปเป็นวันสัมภาษณ์งานไปวันเซ็นสัญญาได้หมดหรือใครจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้ก็นำไปดูร่วมกับรายการเสี่ยงโชคที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับก็เข้าไปที่ช่อง YouTube กดที่ playlist นะครับแล้วก็ไปดูหมวดโชคนะครับจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการโชคใหญ่เงินทับตัวรายการวงล้อเสี่ยงทายนะครับไป mix and match กันให้ดีนะครับเพราะว่ารายการเกี่ยวกับโชคลาภนี้สร้างคนที่ดูให้รวยกันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะก็ไปดูแล้ว mix and match กัน เลขมงคลนะครับหนึ่งห้าสามสี่เก้า และส่วนใครที่อยากได้ปฏิทินฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้ตั้งแต่เดือนธันวาปีหกห้าแล้วนะครับใครที่อยากรับก็เข้าไปในกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพราะว่าในปฏิทินฤกษ์มงคลนี้จะมีเลขมงคลเอาไว้อีกโอ้โหมีหลายคนนะครับนำไปเสี่ยงโชคนะถูกตรงๆกันมาหลายคนแล้วก็ถามกันมาเยอะมากก็อาจารย์ใส่ไว้ในโน้ตของกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับดูที่ใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่นะครับเข้าไปแล้วก็ไปดูที่โน้ตได้เลยนะครับ
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์